ถ้ากูโอเคก็กล่าวคนคนเดิมวันนี้ผมก็จะมาสอนรับของฟรีนี่ จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ โอเค อันนี้ผมจะมาสอนในคอมนะครับ เฉพาะในคอมนะ ถ้า ถ้าคุณถ้าคุณเยถ้าคุณไอเนี้ยไอนี้รับได้เฉพาะใน iOS ผมบอกไว้ก่อนนะ แต่แต่ของผมจะมาสอนรับในคอม แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าจะรับใน Android ผมกดกดกดนี่ค้นหาในนี้แล้วก็จะเจออันมากมายก็ให้ก็ ก็ให้เราทำได้เลยนะครับ ก็จะง่ายเอามากๆนี่ เราเราหาไปเลย นี่มันก็จะมีไอ้นี้อยู่ ก็ให้เรากดดูคลิปไหนก็ได้ครับในมือถือ มันก็ยังมีในมือถืออยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนรับในคอมนะครับ โอเค อย่างแรก ให้เรา เห็นตรงนี้ไหมครับ ให้เราเพิ่มในนี่ไปเลย เพิ่มส่วนขยาย นี่ตามตามผมได้เลย ของเรา นี่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ให้กดกากบาทไปนะครับ โอเค ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ นี่ พอผมมาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้ เรา ของผมปักหมุดนะครับ นี่ปักหมุด แล้วก็ แล้วก็กดตัว แล้วก็กดคลิกขวา มันก็จะมีตัวเลือกนะครับ ตัวเลือก ตัวเลือกในภาษาอังกฤษ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นไอ้นี่เลย นี่ตัวเลือกในภาษาอังกฤษ แต่ของอันอื่นมันน่า มันน่าจะเป็นแบบ ผมว่าผมแปลเอาโอเค โอเคก็ให้เรากดไปที่ตัวเลือกนะครับ กดเข้าไป แล้วตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ไอ้นี้ผมตั้งชื่อว่า ไอ ผมตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อว่า ว่า เอ่อ Hi ดีกว่า ตั้งชื่อว่า Hi โอเค แล้วทีนี้ผมก็ใส่โค้ดนี้ นี่ ในนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะมีโค้ดอยู่ ก็ให้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ดไว้ด้วยนะครับ ก็ให้เราคัดลอกมาหมดเลย คัดลอกมา ปุ๊บ อ่า เรียบร้อย คัดลอกมาเลย ทีนี้มันก็จะเป็นกรุ๊ป iOS ไอ้นี้ก็ให้เรากด ก็ให้เราเลือกไอ ไอ พี ไอ พี นะครับ กด add ไปเลย หลังจากนั้นก็ให้ ก็ให้ ก็ให้เราไอรี รีหน้าจอ เดี๋ยวไม่ใช่รีหน้าจอดิ นี่ ตรงนี้แม่ ก็ให้ ก็ให้ ก็ให้เรากดคลิกซ้าย กดคลิกซ้ายตรงนี้มันก็จะมีอยู่ ก็ให้เราเลือก iOS ที่ไอชื่อ ชื่อตอนแรกที่เราตั้งอ่ะ ก็ให้เลือก ก็ให้เลือกไปเลยครับ ของผมเลือก Hi นะ เพราะผมตั้งชื่อ Hi ตอนแรก โอเค ทีนี้ ทีนี้เราก็จะได้เจ้าตัว New Year นี่นะครับ กดรับไปเลย โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วน ส่วนอันส่วนอันนี้ผมกดคลิกขวา ส่วนนี้ถ้าอยากให้มันเป็นหน้าจอเดิมกดคลิกขวากดนำออก แค่นั้นจบเลย แล้วก็แล้วก็รีใหม่ นี่ แล้วก็จะได้เจ้าตัวแมวตัวนี้ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อตรง ตัวนี้กับตัวนี้ให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม นะครับ โอเค อันนี้ก็จะปีใหม่แล้วครับ ขอให้สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บาย